แคทวอล์กคือย่างคือขี้ <laughs> ค่าตูด <laughs> เดินให้มันดีๆสิ เดินให้มันเป็นนางแบบดีๆ แคทวอล์กอะไรเนี่ย เปิดไฟด้วยแคทวอล์ก โอ๊ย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  เอา ย่างให้มันงามๆดูแคทวอล์กนั่น เดินต้องแบบ เขาเดินกันแบบนี้เหรอแคทวอล์กอ่ะ <laughs>
Nej, det er fordi numse skal sådan.
เอาแคทวอล์กเดินดีๆโอ้ยพนักงานแบ่งเด้อนี่ค่ะเด้อพนักงานแบ่ง <laughs> เสือพี่รักใจได้เสย <laughs> พนักงานแบ่ง